ดวงชะตาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม ปัญญาทางอารมณ์และสัญชาตญาณ คือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดของท่านในวันนี้ การที่ดวงจันทร์ ดาวประจำวันเกิดของท่าน โคจรอยู่ใกล้ดาวเสาร์ จะช่วยเหนี่ยวรั้งอารมณ์ที่อาจผันผวนของท่านให้สงบนิ่งและมั่นคง ทำให้ท่านมีบุคลิกที่สุขุมและน่าเชื่อถือ สิ่งนี้จะช่วยให้ท่านสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานอันยิ่งใหญ่ของวันนี้ วันธงชัย มหาสิทธิโชค ได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่ด้วยการกระทำที่แข็งกร้าว แต่ด้วยการโน้มน้าวใจอย่างนุ่มนวล ท่านจะสามารถเอาชนะใจผู้คนและสร้างรากฐานสู่ความสำเร็จของส่วนรวมได้ การงาน วันนี้เป็นวันแห่งการร่วมมือร่วมใจและการสร้างฉันทามติ ความสามารถในการเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานและลูกค้า คือหัวใจสำคัญ ท่านควรใช้สัญชาตญาณในการรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนในที่ทำงาน เป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ทำงานในสายงานบุคคล การตลาด การขาย หรือสายงานใดๆที่ต้องอาศัยการเข้าถึงใจคน มหัทธโนฤกษ์ยังส่งผลดีต่อการลงนามในสัญญาที่เป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย การเข้าหาอย่างนุ่มนวลของท่าน จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการใช้ความก้าวร้าว การเงิน การตัดสินใจทางการเงินของท่าน ควรใช้สัญชาตญาณนำทาง แต่ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยข้อมูลและการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ตามที่ดาวพฤหัสบดีที่โคจรวิปริตเรียกร้อง วันนี้เป็นวันที่ดีในการวางแผนความมั่นคงทางการเงินของครอบครัว เช่นการจัดตั้งกองทุน การออมเพื่อการศึกษา หรือการทำประกันชีวิต พลังมงคลของวันนี้สนับสนุนการกระทำที่มุ่งเน้นการดูแลและปกป้อง อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ อิทธิพลของดวงจันทร์และดาวเสาร์ส่งเสริมให้ท่านใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลและคำนึงถึงความจำเป็น ความรัก ความลึกซึ้งและความมั่นคงทางอารมณ์คือหัวใจของวันนี้สำหรับคนโสด ท่านมีเกณฑ์จะได้พบกับใครบางคนที่มอบความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงทางใจได้ อย่างน่าประหลาดใจ เป็นการพบกันที่เข้ากันได้ดีทั้งความคิดและจิตใจ สำหรับคนมีคู่ เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับการพูดคุยอย่างเปิดอกและลึกซึ้ง จงบ่มเพาะความสัมพันธ์ของท่านด้วยการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นส่วนตัว การแสดงความรู้สึกที่เปราะบางออกมา ยิ่งจะเสริมสร้างความผูกพันให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์จะให้รางวัลต่อความจริงใจ สุขภาพ ดวงจันทร์ควบคุมระบบย่อยอาหาร และของเหลวในร่างกาย พลังงานที่สงบนิ่งของดวงจันทร์และดาวเสาร์จะช่วยได้มาก แต่ท่านต้องรู้จักจัดการสภาวะอารมณ์ของตนเองอย่างมีสติ ควรรับประทานอาหารที่บำรุงร่างกายและย่อยง่าย หลีกเลี่ยงการกินเพื่อระบายอารมณ์ และดื่มน้ำให้เพียงพอ ในด้านจิตใจ ท่านอาจรู้สึกอ่อนไหว และรับเอาอารมณ์ของคนรอบข้างเข้ามาเป็นของตนเองได้ง่าย ควรสร้างขอบเขตเพื่อปกป้องพลังงานของตนเอง อุปสรรค และสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือความรู้สึกท่วมท้นทางอารมณ์ หรือความลังเลไม่แน่ใจ แม้ว่าสัญชาตญาณของท่านจะเฉียบคม แต่พลังงานที่ยิ่งใหญ่ของวันนี้ อาจทำให้ท่านไม่มั่นใจในตนเอง นอกจากนี้ท่านยังอาจดูดซับความเครียดของคนรอบข้างเข้ามาได้ง่าย อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรวิปริต อาจกระตุ้นบาดแผลทางใจ หรือความไม่มั่นคงในอดีตให้ผุดขึ้นมาทำให้ท่านลังเลที่จะคว้าโอกาสที่เข้ามา คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหา และอุปสรรคที่พบ การงานจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแรกของท่านที่มีต่อบุคคลหรือสถานการณ์นั้นๆ จากนั้นจึงใช้เวลาที่เหลือในการรวบรวมข้อมูล เพื่อยืนยันหรือปฏิเสธสัญชาตญาณดังกล่าว อย่าปล่อยให้ความวิตกกังวลของผู้อื่น มาบั่นทอนการตัดสินใจที่สุขุมของท่าน การเงิน จัดทำงบประมาณหรือแผนการเงินที่มุ่งเน้นความมั่นคงในระยะยาว การมีโครงสร้างที่จับต้องได้เช่นนี้ จะช่วยให้การตัดสินใจเรื่องเงินทองของท่านตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลมากขึ้น ความรัก หากท่านรู้สึกสับสนหรือท่วมท้นด้วยอารมณ์ ให้ลองเขียนความรู้สึกของท่านในสมุดบันทึกก่อนที่จะพูดคุยกับคนรัก วิธีนี้จะช่วยให้ท่านเรียบเรียงความคิดและสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น